คุณหัวใจสลาย
เออ เอาเรียกมาเรียกมา
อยากเจอไหม
อยากสิ
อยากเจอไหม
อยากสิ
อ่ะพบกับเขาเลยครับ
โอ๊ยถึงขั้นกรี๊ดกันเลย
นี่เขาเรียกว่านักร้องไม่ประเทศมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้นให้ฉันดูก่อนพีทแล้ว
ตั้งแต่หนาวเหมือนไก่ชน
อีบ้า โอ๊ยนี่เป็นไอดอลของคุณหรือเปล่าในการเปลี่ยนแปลงโอเพนนิ่ง
โอ้ยเราใกล้ๆกันบ้างในช่วง
นางสองเนี่ยเป็นนางเดอะสตาร์สองอยู่
มากคือปีแรกที่พี่เอกทำอ่ะพี่แข่งพอดีปีนั้นตอนที่จะตกลงมาออกเนี่ยนะเขาโทรมาถามข้อมูลก่อน
ว่า
ก็บอกว่าฝากเลยพี่เอกไม่บอกไม่ฝากฝากถึงมดดำเข็ดใช่ไหม
เข็ดเรื่องอะไรเข็ดเรื่องอะไรอยากรู้
พักกัน
ตอนนี้เป็นนางแบบนะตอนนี้เป็นนางเป็นนายแบบ
ไปประเทศอะไรมาบ้างแล้วเนี่ย
มิราน
นานนะ
ไปเดินแบบเหรอ
นางเป็นนางแบบ
มาแล้ว
ไม่เอาเอาเต้นเลย
เบาๆเบาๆที่มันแคบ
ต้องมีจังหวะมุมสะโพกด้วย
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ก็ยอมไหมล่ะตอบยอมอยู่กลับมานี่อยู่ดีๆคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องคนนี้ไงบ้าง
เยอะมาก ลุกความชัดเจนตอนประกวดก็รู้นะว่า
ก็รู้เพราะว่าเรามองตาก็รู้ใจ จะบอกว่าตอนนั้นคือเขาแบบยังไม่มาเต็มอะไรเต็มร่าง
ไป go inter ได้ยังไง
พี่มีเอเจนซี่ที่นี่ที่เมืองไทยเขาก็ส่งไป
ส่ง port ไป
ครับส่ง port ไปแล้วก็ถ้าทางนู้นเทเขาก็ได้ส่งบินไปทำ
ทุกวันนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงชีวิตของคุณอยู่เมืองไทยอาทิตย์ละกี่วัน
ก็อยู่ไม่คืออยู่ไทย base อยู่ไทยแต่ว่าไปเป็นช่วงๆไปเป็น season ของเขาอะไรเงี้ยอย่างต้นปีจะบินไป
วันนี้เดี๋ยวก่อนวันนี้ที่มาฉันได้จักรยานหรือเปล่า
ได้
ได้ชุดขึ้นนอนด้วย
ยังไงก็ได้
ถ้าเกิดบ้านไม่จักรยานเหรอ
ได้จักรยานได้ค่าตัวได้จักรยานได้อะไรหมดเลย
ไม่แต่คนที่บอกว่าไม่ค่อยน่าเชื่อนะแต่ก่อนเอกเนี่ยเกเรมาก
มา
มาก
ถึงขั้นไหน
หนีโรงเรียนปีนโรงเรียนหนีไป
เกเร
เโอ้ยถือว่าเกเรแล้วนะ
ปีนโรงเรียนหนี
ปีนรั้วมะปีนรั้วมะใส่คอซองมะ
ไม่ได้อยากถามพี่ว่าตอนนี้รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราเลือกที่เราจะเป็นในตอนนี้
คือมันไม่ใช่ว่าเลือกหรือไม่เลือกที่จะเป็นในตอนนี้แต่ว่าพี่รู้สึกว่าทุกคนมีมันก็ต้องเป็นตัวเองทุกอย่าง
ตัวเองเนาะ
มันมีทางของตัวเองเราไม่ต้องพยายามจะแตกต่างหรือเราไม่ได้พยายามจะคือพี่โจ้เดี๋ยวนี้คนทุกคนดูออกหมดใคร fake ใครไม่ fake อ่ะคนไม่ได้โง่แล้วอ่ะอย่าพยายามที่จะสร้างภาพโอ้ยแบบเป็นคนดีหรือว่าเป็นแบบ กตัญญูอะไรอย่างเงี้ยคือมันถ้าเกิดบางครั้งสุดท้าย
คุณประชดประชันใครฮะคุณประชดประชันใครฮะ
คุณว่าใครเฟคคะ
ใครว่าใครเฟคคะ
เขาจะบอกว่าอย่างเอกกี้เงี้ยวันที่เอกกี้ลุกขึ้นมา grand opening อ่ะมันต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะแบบทั่วไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เอก UST กลายเป็นเอกกี้ไปแล้วมันต้องมีอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงอ่ะ
อุ้ยรักมากกว่าเดิม จริง
มากกว่ารักว่ะคือเราเป็นตัวตนของเราเนี่ย
คนมันยอมรับได้แล้วคนแบบว่าการที่เราแบบออกมาด้วยอ่ะ
มันคือการที่เราทำให้เขารู้สึกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
และพิธีกรของเราเนี่ยก็พาคุณเอกกี้ย้ายมาเมาส์มอยกันต่อในห้องนั่งเล่นครับ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้เตรียมแขกพิเศษสุดมา Surprise คุณเอกกี้อีกคนหนึ่งด้วยล่ะครับ
ความรักบ้าง
เขาเป็นคนจริงจังกับความรักมากนะฮะ
สมัยก่อน
สมัยก่อนบอก
เน้น
เอาแล้วตอนนี้ทำไม
ตอนนี้ไม่ซีเรียสเลย
เกือบฆ่าตัวตายเลยจริงเหรอ
ฮะใครกันครับที่ทำให้คุณเอกกี้ถึงขนาดจะฆ่าตัวตายกันเลย โอ้โหอดใจรอสักครู่ช่วงหน้า รู้กันแน่ๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะเออ ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ยาอมแก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว อมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ บัตรเครดิตกสิกรไทย ให้หัวใจคุณเต้นแรง สังคมเราออนไลน์แล้ว เมืองไทยประกันชีวิต
เอากลับมาเข้าเรื่องความรักบ้าง
เขาเป็นคนจริงจังกับความรักมากนะฮะ
สมัยก่อน
สมัยก่อนบอก
เน้น
เอาแล้วตอนนี้ทำไม
ตอนนี้ไม่ซีเรียสเลย
เกือบฆ่าตัวตายเลยจริงเหรอทำไมเรื่องอะไร
มันเด็กๆไง
ทำไมไปชอบผู้หญิงที่ไหน
โอ้ย ก็แบบว่าทะเลาะกันผิดหวังงี้
ผู้หญิงใช่ไหม กับผู้หญิงไหม
เดี๋ยวก่อนจำไม่ได้แล้วตั้งแต่ม.3
จริงเหรอใคร
เด็กๆเลยนี่
เขาบอกคุณแอบหลงรักศิลปินคนหนึ่งใน USP เขาบอกคุณหลงรักเขามาก
ทำไมร้องไว้ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเจอนานมาก
คุณไม่หลงรัก
หลงรัก
เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้
เขาเอาดอกไม้มาให้ตายฉันไม่ใช่เป้ยนะจ๊ะ
เอาพี่เอ็มเชิญพี่บอกว่าฉันจะไปหลงรักอะไรอีเต็มเลย
เอาของขวัญมาให้ด้วยคือเมื่อก่อนนี้ผมแกล้งพี่ไว้เยอะ
เมื่อก่อนนี้คนนี้แกล้งเราตลอด
ทำไมอ่ะ
แกล้งยังไงแกล้งยังไง
ถอดเสื้อเรา
ทุกวิถีทางครับ
แล้วเอาน้ำแข็งมาถูนม
จริงไหม
ดาราแต่คิดว่าไม่ต้องน้ำแข็งหรอก
แสดงว่าคุณเต็มก็รู้มาก่อนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วสิ
คือไม่รู้พี่ทำแทบอยู่ด้วยกันก็ไม่มีเอะใจเลยจนไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน100คอนเสิร์ตก็ไม่รู้
ถามจริงครั้งหนึ่งเขาเคยมีแฟนเป็นนักร้องหญิงด้วยนี่
อุ้ย แต่ก่อนนี้จีบ
ผู้หญิง
เขาเป็นคาสิโนว่าพอๆกับคุณ
เฮ้ยจีบผู้หญิงนี้เลยเหรอ
มีอยู่เรื่องหนึ่ง
อะไร
ตอนนั้นผมจำชื่อเขาไม่ได้มีตอนนั้นที่พี่เรียนอยู่ที่ ABAC มีดาราสาวคนหนึ่งที่แบบเซ็กซี่มากๆชื่ออะไรผมจำชื่อเขาไม่ได้ดาราเซ็กซี่ ของคือประมาณเป้ยปานวาดปัจจุบันเนี้ย ประมาณอย่างนั้นเลยประมาณ
อักษรย่อตัวเดียว
แต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ครับเขาแอบมาหลงรักพี่เอเขา
เมื่อก่อนผู้หญิงหลงรักเขาเยอะนะเว้ยจริง
แล้วก็ตอนนั้นเขาเรียนอยู่ ABAC แล้วก็เพิ่นเข้าอยู่ตอนที่สอบพอดีผู้หญิงคนนี้ก็แบบเนี่ยไม่เก่งเลขอะทำไงดี ให้พี่เอกมาติวให้พี่เอกก็มาเล่าให้ผมฟังบอกเออเนี่ยวันนั้นเนี่ยคนเนี้ยมาให้เราติวเนี่ยที่เนี่ยแล้วพี่เอกแล้วเขามาตอนกี่โมงอุ้ยเนี่ยมาตอน4 ทุ่มเนี่ย เหรอจริงเหรอนี่เขา
4 ทุ่มติวอะไรคะ
ติวอะไร
มาถึง ที่ห้องพี่เอกเลยอ๋อเหรอพี่เอกอุ้ยแล้วไงอะอยากรู้แล้วไงต่อแล้วเขาใส่ชุดอะไรมาอุ้ยเนี่ยใส่ชุดนอนมาเลยพลิ้วมาให้ติว อุ้ยแล้วไงพี่แล้วพี่อะไรอะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่แล้วเราก็ติวหนังสือ
แล้วคุณเต็มมารู้ว่าเขาเป็นเอกกี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็บังเอิญตอนหลังเนี่ยก็ทัวร์คอนเสิร์ตกันไปจนเสร็จแล้วงานเริ่มน้อยลง พองานน้อยลงเขาก็มีชีวิตส่วนตัวกันมากขึ้น ก็มีพาเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพาเพื่อน
แกอย่าบอกเพื่อนอีกหลายๆคน
มีเพื่อนคนหนึ่งหน้าตาดีมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาราคนหนึ่งพอเสร็จแล้วก็คือไม่ต้องอธิบายต่อแล้ว พอผมเห็นเขายืนคู่กันเนี่ย ทุกอย่างที่มันสงสัยมันก็คลี่คลายออกมาว่าอ๋อ
คุณเปิดกล่องของขวัญหน่อยซิเป็นอะไร
อะไรอ่ะจะมีอะไร
จริงจากใจจากใจ
โอกาสที่จะรวม UHT กันอีกมีป่ะ
ถามพี่เอกครับ
น่ากลัวละ
ทำไมอ่ะ
ว้าว
อะไร น่ากลัวจริงๆ
โอ๊ยล็อกประตูบ้าน
มาไม่แกล้งมันเลย
ของปลอมหรือเปล่า
ของปลอม
ปลอมที่ไหนล่ะ
ของปลอม
เมื่อก่อนยังไม่กลัว
ไม่กลัวละ
คุณพีทล่ะฮะหลังจากเปลี่ยนแปลงตัวเองมาแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะฮะ
แฟนเพลงหรืออะไรคุณจากแบบว่าเพลงที่คุณร้องจะเป็นแนวของผู้ชายผู้ชาย วันหนึ่งมาเป็นแบบแนวแดน
คุณพีทก็ร้องเพลงอะไรนะที่ดังๆ
มากกว่ารัก
มากกว่ารัก
มากกว่าเขาเพลงเขานะเมื่อก่อนเนี้ย เป็น original ไหนมากกว่ารักหน่อยสิ
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
ทำไมไม่ร้องต่อผมไม่เข้าใจอ่ะ
ร้องนี่ไงร้องนี่ไง first
เขาร้องต่อแล้วไง
ไม่ทำไมไม่ออกคนเดียวไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวนี้ร้องยังไงแต่สมมติเพลงเดี๋ยวนี้ร้องยังไงอ่ะ
You're my first kiss
เป็นนุ่มนวลนุ่มนวลนุ่มนวลขึ้น
มาจนวันนี้ You're my first kiss ร้องแบบกระเสา
พี่เต็มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเพื่อนคนนี้ที่เห็นกับมันแต่เด็กๆจนถึงทุกวันนี้พี่เต็มรู้สึกยังไงบ้าง
ผมคบเขาเนี่ยคือไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นอะไรหรือว่าอะไรก็แล้ว แต่คือคบเขาด้วยความเป็นเพื่อนด้วยความเป็นพี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ไม่เคยมองว่าเขาจะเป็นอะไรหรือว่าเพศไหนอะไรเงี้ยครับคบด้วยความจริงใจหมด
ให้คุณเต็มโชว์เสียงหน่อยได้ไหม
เอาร้องเพลงเก่าๆกันหน่อยแล้วเอา UST สักเพลงหนึ่ง
นี่ไง UST กันร้องเลย
มีหลายๆคน บอกว่าง่ายได้ อยากจะรักกับใครคนไหนไม่ยากเลย
คอยมีดอกไม้
ใจ
เขาไว้
ว้าว
ฟังดูดียิ่งเคย
ว้าว
แที่เราตอบกันไปดีเนอะ
จริงๆหลายๆคนอยากให้ UST กลับมาจริงๆ
มันกลับไม่ได้เพราะว่าเธอต้องไปบอกเบิร์ด
ทำไม
ทำไมฮะ
ให้มันลดความอ้วนให้ได้มันมากไปตอนนี้
จริงเหรอ
มันอ้วนอยู่แก
พี่บอยอ้วนเหรอ
ครับตอนนี้เขา happy แล้วครับ
ตัวใหญ่กว่าพี่ตุ่มอีก
พี่มีเรื่องเล่าอันหนึ่ง
อะไรอีกอะ
ขำมากเลย ตอนนั้นผมไปไหว้พระที่วัดสระเกศคุณอาคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับผมโอ้ยเนี่ยน้องพี่ชอบน้องมากเลยแต่ก่อนน้องอยู่วงอะไรนะอ๋อ UHT ครับพี่เออเนี่ยวงเนี่ยพี่ชอบเอาคุยกันโอ้เนี่ยวงนี้เมื่อก่อนนี่วัยรุ่นนะร้องเพลงดีอย่างงู้นอย่างนี้คุยไปถึงยาวมากพอตอนจบเออแล้วคนนั้นน่ะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ โอ้เนี่ยคนนั้นน่ะเออชื่ออะไรนะซันนี่อ่ะ
คุยกันตั้งนาน
พี่
ตั้งนาน
แบบเอ้ยพี่ผิดวงว่ะครับงงเลยอ่ะเฮ้ยพี่ผมว่าผิดวงแล้วอ่ะ
โอเค
ที่แน่ๆวันนี้เรามีของมามอบให้ครับ จักรยาน LA นะครับแล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ
ขอบคุณครับ
นี่มีเป็นลูกบอลนะกุ้งกิ้งนะ
ใช่ไหม
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณพีทคุณแคทเทียพี่เต็มขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณคุณเอกกี้ด้วยที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
ติดตามผลงานด้วยฝาก
ได้ทุกคนเลยคุณแคทครับเริ่มจากคุณ
แฝดในยาตอนนี้ค่ะ
แฝดในยา
แฝดในยาใช่ละครเรื่องนี้เล่นด้วยกัน
ถูกต้องสนุกมากเข้มข้นมากเป็นละครเบาสมอง
พี่ซี่
ก็มีเพลงเดี๋ยวเพลงใหม่ก็น่าจะออก สิ้นเดือนนี้นะ
แล้วตอนนี้ก็เป็นนักแต่งเพลงแล้วด้วย
นักแต่งเพลงแล้ว
คุณเต็ม
อัลบั้ม
ก็ตอนนี้ก็คงจะปีหน้าปีนี้อะไรเงี้ยนะครับรอลงตัวนิดนึงครับ
ต้องความรักตอนนี้ดีนะ
ก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ
เอาล่ะครับติดชมรายการนะครับได้ที่ Facebook ครับ search หาคำว่า TEETAIKRUA ครับหรือว่าชมรายการย้อนหลังนะครับ www.mythreespace.com/TEETAIKRUA ครับ
กลับมาพบกับรายการ TEETAIKRUA รายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูนะฮะ บ่ายโมง 45วันอาทิตย์อย่างนี้ทางช่อง 3วันนี้หมดเวลานะฮะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เวลาผ่านที่จะทำอย่างเงี้ย
แหมมันต้องใช้ลีลานิดนึงพี่หนุ่ม
เมื่อก่อนในห้องอัดเขาจะมีน้ำร้อนน้ำเย็นเหมือนนักร้องร้องนี่ต้องกินน้ำอุ่น ผมก็จับเขาขึงเลยเอาเบิร์ดจับขึงผมก็จับแก้ผ้าเลยเสร็จแล้วเอาแก้วมาสองอันเทอันนึงน้ำร้อน อันนึงน้ำเย็นเสร็จเอาทิชชู่จุ่มแล้วก็แปะหัวนม
คนละ
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้
เขาบอกว่าในช่วงที่ท้องเนี่ยคุณค่อนข้างจะเครียดพอสมควร
เครียดมาก
ไม่จริงคุณตั้งใจจะท้องอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันบังเอิญไม่ป้องกันน่ะ
เด็กมันจะเกิดอะเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าวินาทีแรกที่รู้ว่าเขาท้องแล้วเขาเป็นนักร้องด้วยเนี่ย ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเนี่ยเป็นยังไงที่จะต้องปิดปิดซ่อน
ท้ายครัว